สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ฝนก็ตกนะ
ขึ้นก่อน
ปิดแต่ปืนในตัวปิดกี่ อันลำอันเลยอะไร
ในเนี่ยคุในนะ ในนะคิดนี้ แน่กระดอกนะ
อาบัน
แน่กระดอก เตรียมตัวง่ายเติมเลย ว่างที่พะโล ก็เปลี่ยน แรก
ก็ไปคุยเอา
อะไรพิษเรื่องอะไรนะ
โทษทีว่า โทษทีเรื่องจ้อง
จิตอะมูตุรถเจลี่เจตุกีอาจอกกระโจนอยู่กี้
คอยโทษอีก คอยโทษเองว่าเติม
ขุดมันเราถมที่เขตถนนเยอะเกิน เอาออกจากถนนเพิ่นจักหน่อย ฝนมันตกรินนะพี่น้องตกแบบปรอยๆเฮ็ดหยังบ่ได้ ได้แต่เฮ็ดแนวที่บ่เกี่ยวกับไฟฟ้า เดี๋ยวไฟดูดบ่ทันได้อยู่เฮือนไหม ไปซะก่อน
ก็เริ่มจะนั่งคิดกับ ทุ่มทีนะ ระว่างคิดเนี่ย มาจนค่อยแล้ว จนรถจะทุ่มแบบนี้เลย ยินบ่อย
ว่า
พายุ ลมพายุเป็นมาชาเด้อ
มาทุบไปไว้เดี๋ยวจะช่วยยก เออหลายคนช่วยกันคนละทุก
กว่าเติมจะนั่งชาวเมาะลงเลยไปดูชาวเมาะจับปลาใบ
เออ
ดอกตะกองตะกองมานี่นะดีละ ว่าเรื่องจะทั้งนี่แหละทุกประเทศทุกคนคนดี
เจ้ากล้องจ้าจ้า
มือทีมเนี้ยเนี่ยนะปลอมทีมเนี้ยนะเราดู
ว่าล่ะคือทมไปที่นังกว่าเติมเลยนะ อะไรไม่เลยคุย
โอ้เบรกเบรกนี่ดี
กล้องอุ้ยละ
รวมเบรกนี่รวมติดเนี่ย
กูเนี่ยกันจะนอน โอ้เลยเลย ยังไม่เหรอ โอ้
โอ้ฝนมาแรงแล้ววันนี้ โอ้ตอนนี้ดินกำลังนุ่มอยู่ ขุดง่ายอยู่
นี่นะอดนี่มีละ
ในวันเถอะ
ก็เราพูดแบบบัว เรื่องอะไรก็แมวยักษ์
ล่าสุดเจดีทะเลาะกับฝนแล้ว
เนี่ยขุดออกซะหน่อย เยอะเกิน
เถอะในกระบื้นในเถอะเพิ่มกี่ลักกี่ลักอะไรกี่กระบื้น เพิ่มกี่ลักเองกี่ปิดมูจะน้อย
นะให้คลิปสโลปสโลปนะ
ให้สะออนเปิงอะลึ
เออ มีมันบ้างไปเรื่อยๆนะ
อันลำ กระเตกไอ้ลำระนาด อะลึ มาดิอะไรพูได้ดิเด้
หมวกค่อยไปเอา หมวกก่อนทุกท่าน ฝนตกรินนะทุกท่าน ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้ ว่าจะพากันเลื่อยไม้หน่อยแหละในใจ แต่ว่าเลื่อยไม่ได้ เฮ็ดเนี่ยมันเฮ็ดได้ไปก่อน
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ